สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบกับควายน้อยร้อยล้านกันอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ควายน้อยร้อยล้านก็มีเกร็ดความรู้ดีๆเนาะจ้าพี่น้องที่สิมาแชร์ให้กับพี่น้องได้ทราบกันจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง ควายน้อยร้อยล้านก็สิมาแชร์วิธีเนาะจ้าที่พ่อค้าขายงัวขายควายนี่ เพิ่นใช้ในการตั๋วขายงัวควายที่เป็นหมันให้กับพี่น้องเนาะจ้าพี่น้อง ควายน้อยร้อยล้านก็มีประสบการณ์ตรงเนาะจ้า แล้วก็ประสบการณ์จากพี่น้องคอกใกล้เคียงเนาะจ้าพี่น้อง ที่เพิ่นได้ซื้องัวที่เป็นหมันมาเนาะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง ว่าวิธีที่พ่อค้าหรือนายฮ้อยงัวควายนี่เพิ่นตั๋วขายงัวเป็นหมันนี่สิมีวิธีหยังแหน่เนาะจ้า พี่น้องจะได้เอาไปเบิ่งเนาะจ้า ประกอบการตัดสินใจพิจารณาในการซื้องัวควายในครั้งต่อไปเนาะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้า สำหรับวิธีที่หนึ่งเนาะจ้าที่พ่อค้างัวควายหรือว่านายฮ้อยนี่เพิ่นใช้ในการตั๋วขายงัวที่เป็นหมันให้เฮาเนาะจ้าพี่น้อง ลำดับที่หนึ่งเพิ่นก็สิบอกว่างัวนี่เป็นงัวสาวเนาะจ้าพี่น้อง บ่เคยผ่านการมีลูกมาก่อนจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง ที่เพิ่นตั๋วเฮาว่างัวนี่เป็นงัวสาวแล้วก็บ่เคยผ่านการมีลูก เพราะว่างัวที่เป็นหมันนี่เนาะจ้าพี่น้อง เต้านมหรือหัวนมเพิ่นสิมีลักษณะน้อยเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็อวัยวะเพศของเพิ่นนี่สิเป็นคือจั่งแบบว่าบ่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน แล้วก็เป็นอวัยวะเพศที่มีลักษณะผิดปกติ หรือว่าอาจสิเล็กน้อยกว่างัวที่เพิ่นบ่เป็นหมันเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือว่ามันบ่สมบูรณ์เท่างัวที่เพิ่นบ่เป็นหมันเนาะจ้าพี่น้อง ในข้อนี้นายฮ้อยเพิ่นก็เลยตั๋วเฮาได้ว่างัวที่เพิ่นเอามาขายนี่เป็นงัวสาวเนาะจ้า บ่เคยผ่านการมีลูกมาก่อน หรือในแง่หนึ่งก็คือว่าเพิ่นบ่ได้ตั๋วดอกจ้าพี่น้อง มันก็อาจสิบ่เคยมีลูกมาก่อนอีหลี ก็เพราะว่ามันเป็นหมันนั่นเองเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้พี่น้องก็ต้องเบิ่งดีๆจ้า สำหรับข้อที่สองเนาะจ้าพี่น้อง ที่นายฮ้อยเพิ่นใช้ในการตั๋วขายงัวหมันให้เฮานี่ก็คือว่าเพิ่นสิเอางัวที่เป็นหมันที่เป็นงัวใหญ่งัวมีอายุแล้วเนาะจ้า งัวเป็นสาวแล้วนี่ มาตั๋วขายพร้อมกันกับงัวน้อยจ้าพี่น้อง บอกว่าเป็นแม่ลูกกันเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าเป็นแม่ลูกกันของแท้ต้องเบิ่งจั่งซี้จ้าพี่น้อง นี่ ดูดกินนมกันต่อหน้าจั่งซี้เลยจ้าพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือเป็นแม่ลูกกันของจริงเนาะจ้าพี่น้อง นี่ หาบ่แม่นแม่ลูกกันของจริงนี่ โตแม่ก็สิบ่สนใจลูก ลูกก็สิบ่สนใจแม่จ้า หรืออาจสิสนใจกันอยู่ ก็ต้องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอาจสิมาจากคอกเดียวกัน แต่ว่าเป็นแบบว่าบ่ได้เป็นแม่ลูกกันจั่งซี้ แต่ว่าเพิ่นพอไปอยู่สนามแล้วนี่ มันก็เคยมาจากคอกเดียวกันเนาะจ้าพี่น้อง มันก็อาจสิเป็นแบบว่าไปแหย่กันได้ เฮาก็อาจสิสังเกตโดยบ่รู้เนาะจ้า แต่ว่าซั้นดูดนมกันจั่งซี้แล้วนี่ แม่ลูกกันของแท้จ้าพี่น้อง พี่น้องก็สังเกตเบิ่งดีๆจ้า สำหรับข้อที่ 3 เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิตั๋วเฮาว่างัวที่เอามาขายนี่ ขายเป็นตัวเดี่ยวๆ แบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิบอกว่าเป็นงัวที่แยกแม่ลูกขายเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือว่าเพิ่นมีลูกมาแล้ว ก็ออกลูกมาแล้ว ลูกใหญ่แล้ว ก็เลยมาแยกแม่แยกลูกขายเนาะจ้าพี่น้อง ก็ถือเป็นการบอกเฮา การันตีเฮาว่า เออ ตัวเนี้ยมีลูกเด้อ บ่เป็นหมันแน่นอน แต่ที่จริงแล้วนี่ ก็คืองัวที่เป็นหมันเนาะจ้า แต่ว่าบอกว่าแยกแม่แยกลูกขายเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับข้อที่ 4 เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิตั๋วเฮาว่างัวตัวเนี้ยนี่มีลูกมาแล้วเด้อตัวหนึ่ง บ่เป็นหมันแน่นอนเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือว่าเว้าไปเลยปากเปล่า เฮาก็สามารถดูได้เลยจ้า จากลักษณะของงัวเนาะจ้า ตามปกติแล้วนี่เพิ่นก็สิเบิ่งในลักษณะของอวัยวะเพศเนาะจ้าพี่น้อง งัวที่ผ่านการมีลูกมาแล้วนี่เพิ่นก็สิเบิ่งได้ชัดเนาะจ้า เพราะว่าอวัยวะเพศก็สิแตกต่างจากงัวที่บ่เคยมีลูกมาแล้วเนาะจ้าพี่น้อง อวัยวะเพศเพิ่นก็สิใหญ่กว่า หรือมีการเป็นคือจั่งผ่านการมีลูกมาแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับข้อสุดท้ายเนาะจ้าพี่น้อง ที่เพิ่นสิมาตั๋วเฮาเนาะจ้า ตั๋วขายงัวที่เป็นหมันให้เฮานี่ก็คือว่า เพิ่นสิบอกว่าในท้องของงัวตัวนี้นี่ มีลูกอยู่จ้าพี่น้อง สัญญาณเพิ่นบอกว่าในท้องของงัวมีลูกนี่ เฮาก็สิสนใจขึ้นมาทันทีแม่นบ่จ้า ด้วยความที่เฮาเห็นงัวแล้วเฮามักโตงัวตัวนั้นอยู่แล้วเนาะจ้าพี่น้อง พอฮู้ว่ามันมีลูกอีกในท้องนี่ เฮาก็ยิ่งสิสามารถที่สิตัดสินใจซื้อได้ไวเลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้พี่น้องก็ต้องเบิ่งดีๆ เนาะจ้าพี่น้อง สรุปวิธีการที่พ่อค้าหรือนายฮ้อยสิมาหลอกขายงัวเป็นหมันให้เฮาเนาะจ้าพี่น้อง ข้อ 1 ก็คือ บอกว่าเป็นงัวแม่สาวและบ่เคยผ่านการมีลูกมาก่อน ข้อ 2 เอาลูกของตัวอื่นมาใส่ขายกับงัวที่เป็นหมันเนาะจ้าพี่น้อง ข้อ 3 บอกว่างัวตัวเนี้ยขายแยกแม่แยกลูกเนาะจ้าพี่น้อง เอางัวมาตัวเดี่ยวๆ แต่บอกว่าขายแยกแม่แยกลูกไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ข้อ 4 บอกว่ามีลูกมาแล้วหนึ่งโต บ่เคยเป็นหมันแน่นอน ก็คือว่ารับประกันว่ามีลูกมาแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ข้อที่ 5 ก็คือ งัวตัวเนี้ยมีลูกอยู่ในท้อง ก็คือบอกในๆ ว่าบ่ได้เป็นหมันแน่นอนเนาะจ้าพี่น้อง พี่น้องก็ตัดสินใจเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ว่าสิเชื่อความเพิ่นได้บ่เนาะจ้าพี่น้อง อาจสิมีพ่อค้าที่เพิ่นดีอีหลีเนาะจ้าพี่น้อง ที่มาขายงัวที่บ่ได้เป็นหมัน หรือว่าบ่ได้มาตั๋วเฮาเนาะจ้า มีลูกอีหลีจั่งซี้ก็มีเนาะจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับวิธีแก้ไขเนาะจ้าพี่น้อง ในการที่เฮาสิบ่ถูกเพิ่นตั๋วขายงัวที่เป็นหมันให้เนาะจ้าพี่น้อง ข้อที่หนึ่งก็คือซื้อกับนายฮ้อยหรือคนขายที่เฮารู้จักเนาะจ้าพี่น้อง ข้อที่สองก็คือการทำสัญญาเป็นกระดาษเลยเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็แลกบัตรประชาชนกันเนาะจ้าพี่น้อง ถือเป็นการยืนยันเนาะจ้าว่าบ่ได้มาต้มมาตั๋วกันเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับข้อสุดท้ายเลยเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือการตรวจท้องจ้าพี่น้อง เป็นข้อที่ยืนยันได้ในระดับที่สูงสุดเลยเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือก่อนการซื้อขายแต่ละครั้ง เฮาก็ต้องนำหมอเนาะจ้า พาหมองัวหมอควายเพิ่นนี่ไปตรวจท้องกันเลยจ้าว่างัวตัวนั้นนี่มีลูกในท้องอีหลีบ่ หรือว่างัวตัวนั้นนี่มดลูกมีปัญหาบ่ จั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง ก็สิสามารถเป็นการยืนยันให้เฮาได้เนาะจ้า ว่าเฮาบ่ได้ถูกตั๋วถูกต้มในการขายงัวที่เป็นหมันให้เนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ทั้งห้าข้อนี่ก็สิเป็นวิธีที่เฮาสิได้รู้เท่าทันนายฮ้อยเนาะจ้า ที่เพิ่นสิมาตั๋วขายงัวที่เป็นหมันให้เฮาได้จ้าพี่น้อง แล้วก็สามวิธีที่เฮาสิสามารถแน่ใจ ก่อนที่เฮาสิพิจารณาเว้าเรื่องเงินตกลงราคาในการซื้อขายงัวควายแต่ละครั้งเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ายามเฮาซื้อมาแล้วนี่ก็สิมีต้นทุนในการซื้อเนาะจ้าพี่น้อง พอมาเลี้ยงแล้วก็สิมีต้นทุนในเรื่องของเวลา ในเรื่องของอาหารนี่เนาะจ้าพี่น้อง มันก็อาจสิบ่คุ้มเนาะจ้าพี่น้อง แล้วยามขายคืนนี่ก็อาจสิบ่ได้มีการมั่นใจได้ว่าเฮาสิสามารถขายคืนได้จั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง ก็ฝากไว้จ้าสำหรับพี่น้องเนาะจ้าที่เป็นมือใหม่และมือเก่าในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ให้ได้สังเกตแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะจ้า ก่อนการซื้อขายงัวควายแต่ละครั้งเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับพี่น้องคนใดที่มีคำถามเนาะจ้า ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยเนาะจ้าพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เลยจ้า ถามกับควายน้อยร้อยล้านได้เลยจ้า อันใดที่ควายน้อยร้อยล้านรู้ ควายน้อยร้อยล้านก็สิตอบให้จ้า สำหรับอันใดที่บ่รู้ ควายน้อยร้อยล้านก็สิไปศึกษาไปถามเพิ่น ผู้เพิ่นที่มีประสบการณ์มีความรู้มาให้ตอบให้พี่น้องได้ฟังกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า พี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับควายน้อยร้อยล้านแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวควายน้อยร้อยล้านมีสาระดีๆ อิหยัง หรือว่าพี่น้องอยากฟังเรื่องอิหยังก็สามารถแนะนำควายน้อยร้อยล้านมาได้เลยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ควายน้อยร้อยล้านขอลาไปก่อนจ้า พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า